บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ร่วมกันร่วมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน เยี่ยมมากครับ อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนเอ้าชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ครับ นักแผ่นดินเหรอครับโอ้โห ไม่ได้เทบา กลัวร้องไม่จบนะเพลงนี้นะฮะ เพราะอารมณ์มาเดี๋ยวจะร้องไม่จบนะฮะ ครับขอร้องเพลงนี้ให้กับพี่น้องคปภแล้วก็ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่น้องชาว กองทัพธรรมแล้วก็พรรคสัมมาธิปไตยด้วยแล้วก็คนดีที่อยู่ที่นี้ที่มาด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าทำดีได้ดีนะเป็นเพลงสนุกสนุกนะครับร้องช่วยกันนะครับ หาก หากเราคิดอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นทางสู่ความสำเร็จ หากเราคิดจะทำให้เสร็จ อย่าพูดเท็จกับตัวของเรา อย่างน้อยเราควรต้องดูเพื่อจะรู้ว่าดีหรือไม่ หากต้องทำแล้วเบียดเบียนใคร เราไม่ทำ เมื่อชีวิตคือการก้าวเดิน ร่วมสรรเสริญกับความยิ่งใหญ่ เมื่อชีวิตคือการก้าวไป ประดับไว้ทำดีได้ดีเอาช่วยกันหน่อย ตอกย้ำทำได้ดี สิ่งนี้ที่เป็นศักดิ์ศรี รู้แล้วทำดีเข้าไป ถึงไหนก็ไม่มีโง่ เกิดเป็นคนทนโทษทำดีโอ้โหได้ดี หากปัญหายังมาสุมอยู่ เท่ากับดูความจริงนั้นห่าง หากไม่คิดจะทำเสียบ้างไม่มีทางทำดีได้ดี ตอกย้ำทำดี ได้ดี สิ่งนี้ที่เป็นศักดิ์ศรี รู้แล้วทำดีเข้าไป ถึงไหนก็ไม่มีโง่ เกิดเป็นคนทนโทษทำดีโอ้โหได้ดี หากปัญหายังมาสุมอยู่ เท่ากับดูความจริงนั้นห่าง หากไม่คิดจะทำเสียบ้าง ไม่มีทางทำดีได้ดี ช่วยกัน ทำดี ได้ดี ทำดี ได้ดีอีกรอบหนึ่ง ทำดี ได้ดี ปรบมือให้กับตัวเองเลยครับผมเก่งมากๆเลยครับผม วันนี้ก็คลายเครียดให้ทุกคนได้ผ่อนคลายกันบ้างนะครับผม นะครับ ผมอยากจะร้องเพลงอันหนึ่งอะไรนะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมมา ก็อีกเพลงหนึ่งที่ผมร้องก็คือเป็นเพลงอุดมการณ์ห้าอุดมการณ์ของชาวอโศกนะครับผม นับถืออุดมการณ์ของชาวอโศกมากชาวกองทัพธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อิสระเสรีภาพเนาะหนึ่ง ในห้าอุดมการณ์นี้อิสระเสรีภาพภราดรภาพสันติภาพ หนึ่งในนั้นก็จะมีสมรรถภาพมีทั้งหมดห้าเพลงนะแล้วก็เพลงที่ผมจะเตรียมมาร้องวันนี้คือเพลงบูรณภาพ คือรวมทุกอย่างในห้าอุดมการณ์นี้นะครับลองฟังกันดูนะครับบูรณภาพนะครับ อายังนะเดี๋ยวขออภัยครับยังยังยังนะบูรณภาพก่อนหนึ่งเพลงนะครับ ครับบูรณภาพนะครับ แม้ภัยพิฆาตชาตินี้มีวิบากสุดยากตรากตรำซ้ำเติมย้ำตาม ก็ พยายามสุดความอุตสาหะเสริมภัยร้ายปานใด ไม่ท้อคงเดิมยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียรสุดลึก พระคุณสุดกล้าวสุดเสียนแม้เจียนใจขาดชาตินี้มีอาจขยาดใด เพื่อฟ้าเพื่อดินถิ่นรักชาติไทยเชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเถิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย นิรันดร์กาล แม้ภัยพิฆาตชาตินี้มีวิบากสุดยากตรากตรำซ้ำเติมย้ำตาม ก็ พยายามสุดความอุตสาหะเสริมภัยร้ายปานใด ไม่ท้อคงเดิมยิ่งเติมเพิ่มแรงแห่งเพียรสุดลึก พระคุณสุดกล้าวสุดเสียนแม้เจียนใจขาดชาตินี้มีอาจ ขยาดใด เพื่อฟ้าเพื่อดินถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเถิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล ไทย คือไทยเถิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย นิรันดร์กาล ขอขออีกเพลงนึงครับเตรียมมาอีกเพลงนึงสุดท้ายแล้ว อ่าสุดท้ายแล้วนะครับผมอ่าเป็นเพลงครับผมเองเตรียมมานะฮะอันนี้เองนะครับ อ่าขอเป็นเพลงใจเราเองสำหรับคนที่เคยผิดพลาดในชีวิตเนาะ คนดีชอบอะไรครับ แก้ไขคนใจร้ายชอบแก้ตัวผมคิดว่าทุกคนเคยทำผิดพลาดในชีวิตมาก่อนผมแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเองครับพี่พี่ลองฟังดูนะฮะ ลองฟังดูใจเราเองนะครับผมโอเคครับ อาจจะมีบางครั้งที่ใจเคยสับสนเคยหกล้มแต่ต้องลุกขึ้นสู้ไป อาจจะมีบางคราวที่ใจเคยอ่อนไหวผิดพลาดไปรีบแก้ไขให้มันดี เมื่อรู้ตัวว่าทำผิด ทำมากกว่าคำแก้ตัวคือแก้ไข รู้ตัวเริ่มต้นใหม่ เกลียดโกรธใครให้อภัยไม่ติดค้าง สิ่งต่างๆเคยพลาดไปไม่มีใครที่ย้อนคืนกลับไปยืนที่ตรงอดีตนั้น ไม่ว่าใครจะคิดยังไงใจเราเองที่สำคัญมันปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิม เตือนตัวเองจากนี้ไปเราต้องเป็นคนที่ดีบอกกับใจอีกทีเพื่อยืนยัน ไม่ว่าใครจะพูดยังไงใจเราเองเพียงเท่านั้นจะพาเราพบวันที่สวยงาม จะหนักหนาแค่ไหนอย่าทำลายชีวิตค่อยๆคิดเพราะชีวิตเรามีค่า จะเป็นคนเข้มแข็งอย่ากลัวกับปัญหามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคน เมื่อรู้ตัวว่าทำผิด ทำมากกว่าคำแก้ตัวคือแก้ไข สำนึกตัวเริ่มต้นใหม่ เกลียดโกรธใครให้อภัยไม่ติดค้างสิ่งต่างๆเคยพลาดไปไม่มีใครจะย้อนคืนกลับไปยืนที่ตรงอดีตนั้น ไม่ว่าใครจะคิดยังไงใจเราเองที่สำคัญมันปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิม เตือนตัวเองจากนี้ไปเราต้องเป็นคนที่ดีบอกกับใจอีกทีเพื่อยืนยัน ไม่ว่าใครจะพูดยังไงใจเราเองเพียงเท่านั้นจะพาเราพบวันที่สวยงาม อยากจะให้ทักษิณชินวัตรได้ฟังเพลงนี้จังเลยครับ เมื่อรู้ตัวว่าทำผิด ทำมากกว่าคำแก้ตัวคือแก้ไข สำนึกตัวเริ่มต้นใหม่ เกลียดโกรธใครให้อภัยไม่ติดค้าง สิ่งต่างๆเคยพลาดไปไม่มีใครจะ ย้อนคืนกลับไปยืนที่ตรงอดีตนั้น ไม่ว่าใครจะคิดยังไงใจเราเองที่สำคัญมันปรับปรุงให้มันดีกว่าเดิม เตือนตัวเองจากนี้ไปเราต้องเป็นคนที่ดีบอกกับใจอีกทีเพื่อยืนยัน ไม่ว่าใครจะพูดยังไงใจเราเองเพียงเท่านั้นจะพาเราพบวันที่สวยงาม ไม่ว่าใครจะพูดยังไงใจเราเองย่อมรู้ทันต้องทำปัจจุบันให้ดีงาม ต้องทำทุกๆวันให้ดีงาม ขอบคุณมากครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมากลับมาใหม่นะครับวันนี้มีเวลาน้อยครับขอบคุณพี่น้องคปททุกคนครับผมสวัสดีครับ